ไอ้ทำมาหาเห็ดเป็นเพื่อนวันนี้ไปเดินไปเร็วๆไปเก็บเห็ดที่น่ะ ใส่ถุงมือก่อนแม่ยังไม่ได้ใส่ถุงมือ ใส่ถุงมือจับเห็ดก่อน ไอ้ทำอย่ามาทำเปลือกไม้ร่วงนะนี่ ฮะอย่ามาทำเปลือกไม้หักนะถ้าเปลือกไม้หักเห็ดไม่เกิดให้แม่นะเข้าใจเปล่า ไปคุกเออ เปลือกไม้หลุด เห็ดมันก็ไม่เกิด ใช่ไหม แมวตัวนี้แสนหูมากด้วยพี่น้องฉันได้เลี้ยงเขาไง ถึงเขาเป็นแมวจรแต่ว่า เขาจะไปจะมาก็ตามเขานั่นแหละตอนเย็นกลางวันเขาก็ไปหาเที่ยวล่อป่าล่อไปทั่ว แต่กลางคืนมาเย็นๆมาหรือกลางวันนี้บางวันเขาก็จะมาหาเราแบบเนี้ย แต่โดยปกติแล้วเหมือนปีที่แล้วนี่เนาะถ้าหน้านี้ฤดูนี้นะหมดหิมะ เขาจะมาติดเราทีนี้มาติดบ้านเรา มาอยู่บ้านเรานี่แหละพาเดินในป่าพาหาเที่ยวหาเห็ดก็เป็นเขานี่แหละ ในคลิปเก่าๆไปดูได้โอ้คนละช่องเนาะลืม จะทำช่องโน้นนะ นี่แมวตัวนี้ละแสนรู้ ตั้งชื่อให้เจ้าทำทำเอ้ย ทำให้ทำ เจ้าทำสุดหล่อเอ้ยทำสุดหล่อ คุณน่ะ โอ้ยสุดหล่อเอ้ย ทำมาเก็บเห็ด เอาอันนี้มันเป็นรถก่อน อืม โอ้ยลมว่อยๆเถอะเนาะ ปานย่ามเขาเขียวเนาะพี่น้องลมว่อยๆแนวนี่เนาะ แต่ว่าบ้านเฮาเมืองไทย ใกล้สิ หว่านไถแล้วเนาะพี่น้องเนาะแม่นบ่ ไถนา ไถนาตกกาบ่บ้านเฮาแม่นบ่ ยามนี่ มิถุนา อย่าไปตดใส่เห็ดแม่เด้อทำ นั่งได้อย่าไปตดใส่เห็ดแม่นะแม่เอาไปแกงกินคืนนี้ อืม อืม น่าเอาไป ไม่จะเอาเห็ดก่อนลูกมั้ง เอาเห็ดก่อนอย่าไปแกะอย่าไปแกะมั้ง เหยียบมัน ออกมาเอา นี่ นี่เปาะเปาะหัวเลยนี่ ออกมา ออกมาแม่จะเอาเห็ดให้ชาวบ้านเขาดูดิมั้งนี่ จะเก็บเห็ดก็ไม่ได้เก็บนะแมวกวน เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ ทิ่มตูดมันเลยเนี่ย ทำเนี่ย บังลงบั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 งแม่จะเอาเห็ดก่อน ท่านผู้ชมจะด่าอยู่เดี๋ยวเดี๋ยว ท่านผู้ชมจะเออจะเก็บก็ไม่เก็บแต่ท่านผู้ชมด่าแม่นั่นไอ้ทำ โอ้ยแมวกวนมา แมวกวน ไม่ได้เก็บเห็ดเลยแมวกวนจะแกะเห็ดก็ไม่ได้เพราะว่ามือนึงอ่ะถือโทรศัพท์ใช่ไหมล่ะ จะแงะเห็ดแต่ว่าแมวน่ะเอาหัวมามุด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 เรา เออ สรุปแล้วก็เลยถ่ายแมวให้ท่านผู้ชมดูใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> โอ้ละเนาะ โอ้ละเนาะดวงเดือนเอ่ย มันน่ารักไอ้ทำ ฝนตกดีพี่น้องเฮ็ดก็เลยเกิดนะนะ อืม หรือว่าจะเดินไปตรงนั้นก่อนวะ แมวมันกวนน่ะ ฉันเดินไปตรงโน้นก่อนดีกว่าวะเบื่อ เบื่อเด็กแล้ว เดี๋ยวค่อยกลับมาเอาตรงนี้ ว่าจะตัดเห็ดไงแล้วทีนี้ไอ้ทำมันกวน ไอ้ทำมันนอนทับเห็ดฉันฉันก็เลยไม่ได้เก็บเลยนี่ ใช่ไหม เป็นเป็นปู่โสมเศร้าเฝ้าเห็ดเหรอไอ้ทำมึง ทำขี้ดื้อ เดี๋ยวแม่จะไปเก็บตรงโน้นก่อนเด้อ อยู่ตรงนี้แหละถ้าไม่มาก็อยู่ตรงนี้แหละ ไม่ให้เก็บเลยไอ้ทำมันนอนทับเลย อืม เก็บตรงไหนวะ จะไปดูขอนนั้นจะเดินไปดูของนั้นไง อืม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 ล่มตาย เห่าหลายโอ้ เห่ายังกระดอลูกเอ้ยอยู่ด้วยกันทุกวัน แม่เหมียวก็กินข้าวด้วยทุกวันนะ เขาก็แค่อยากทักทายเฉยๆหรอกอยากทักทายแมวนะ หมานะ ว่าเออมันเหมือนในบ้านเราไหม เป็นพวกเดียวกันกลิ่นเดียวกันไหมแมวไอ้แมว ประมาณนี้ โอ้ มองไปดูเห็ดตรงนั้นนะ โอ้ซาว่า โอ้ มันดอกบ่งามตัวนี่ อืมรอบนี้ดอกไม่สวยนะเนี่ย อากาศมันไม่ได้เท่าไหร่หรือเปล่า อืม แต่ก็ เกิดอยู่ ครั้งที่แล้วนี่งามมากเลยนะตรงนี้ นี่รอบนี้บ่ค่อยงาม เนี่ยรอบนี้ไอ้ดอกไม่ค่อยสวยว่ะ เห็นไหมรอบที่แล้วนี่เห็นไหมเปลือกมันยังสวยเลยเห็นไหม นี่รอบที่แล้วนี่เนาะโอ้ย เต็ม เต็มขอนเลยนะรอบที่แล้ว ทำมันยาวแล้วกดมา ไอ้ทำมันเดินมาแล้ว <laughs> เดินตามมาแล้วทำเอ้ย ฮะแม่มาเอาเห็ดลูก จ้า เอาเห็ด เอาเห็ดเลย มันก็ดีเนาะแมวเนาะ อืมก็รู้ไงมัน มันแสนรู้อ่ะ ใครจะแสนรู้เท่าไอ้ทำอ่ะ อืม แมวที่แมวที่แสนดีไอ้ทำ ใช่ไหมทำ อืม แมวทำแมวแสนดีแมวจรแสนดี อ้าว อ้าวใครวะเนี่ยฮะ ไม่ต้องเก็บละขอนไหนก็ <laughs> โอ้ กระโดดความต้องแนงต้องแหน่งมาเนี่ยทำ แม่เอามีดปาดเห็ดก่อน ตัดเห็ดกัน อืม เอาไปหมกกินเปล่า หมกใส่อันหมกหมอใส่ไข่ใส่อันนั้นบ่มาแรงเออ หมกใส่หมูใส่ หน่อไม้น่ะเนาะ เออว่ะแกงแล้วกับเบียร์ อืมกินอย่างอื่นนะทำ มันทำได้หลายอย่างนะ เออมันกำลังเกิดกระไร เล็กๆน้อยๆนี่ก็ มันดอกบัวงามก็โละโละให้มันขึ้นใหม่กัน นี่เออมันเกิดขึ้นมัน โอ้ยพระราชาเอ้ยพระราชาทำ ดูดูพี่น้องดูไอ้ทำไอ้ทำ เป็นเจ้านายตัวสมซื่อมัน มันก็ซื้อทำเนาะก็เป็นเจ้านายตัว อืม อืม เดี๋ยวดอกไอ้ขอนนั้นดอกงามๆนั่นเดี๋ยวจะกลับไปเอา แต่ว่าจะเอาไอ้ทำมันก็ตามมาอีกแล้วนี่ ใช่ไหม เด็กคนนี้มันก็ตามมาเรื่อยนะ อืม <laughs> เงียบเหงาได้พี่น้องอยู่ผู้เดียวในป่า อืม ตามประสา เฮ็ดคลิปไปนำเว้าผู้เดียวไปนำหัว หัวเราะ คนเดียว กินคนเดียว ใช่ไหมทำ หัวเราะกับไอ้ทำดีกว่าเว้ย ฮ่า ไอ้ทำเองน่าจะมีความสุขนั่นนี่ชีวิตอิสระเหมือนวันทุกคอเลยไอ้ทำ ใช่ไหมทำ